จะไปกรุงเทพ
โอ้ ไปกรุงเทพเลยเหรอ ฉันขอไปกับเธอด้วยได้ไหม
ได้ครับ
เธอจะไปเที่ยวที่ไหนเหรอ
ไปซีคอนสแควร์
โอ้โห ไปซีคอนเลยเหรอ โอ้ย ฉันตื่นเต้น
มีโยโย่แลนด์ด้วย
มีโยโย่แลนด์ มันคืออะไรเหรอเธอ
โยโย่แลนด์ที่มีขี่เรือเล็กๆ แล้วก็มีสไลเดอร์ แล้วก็มีบ้านบอล
โอ้โห แค่ฉันฟังเธอเนี่ย
แล้วก็มี
ฉันก็รู้สึกว่าสนุก
แล้วก็มีขี่ม้าด้วย
อุ้ย ฉันยังไม่เคยไปเลยนะ
แล้วก็มีรถที่แรงที่สุดในโลก
อ๋อ แล้วเธอเคยไปมาแล้วเหรอเจ้าเสือ
ใช่ครับ
โอ้ อิจฉาจังเลย ฉันยังไม่เคยไปเลยนะ ฉันอยู่แค่ในป่า เธอไปกรุงเทพแล้ว เธอไปยังไง
ก็ขับรถไปดิ
โอ้ ฉันอยากไป
หรือว่าเครื่องบินก็ได้
อ๋อ เธอพาฉันไปด้วยได้ไหมเสือ
ได้
โอ้ เธอใจดีจังเลย ฉันรักเธอ เพราะว่าเธอใจดี
ใช่
เธอมารับฉันด้วยนะ
โอเคครับ
โอเค
ไปกัน
ไปกัน
ถึงแล้ว
สวัสดี เสือ สวัสดี หมี